สวัสดีค่ะ วันนี้ยายเฟื่องพามาดูขั้นตอนการปรุงปลาเห็ดนะคะ หรือว่าทอดมันค่ะ อันนี้เป็นปลาบดนะคะ ปลาบดสองกิโลค่ะ แล้วยายก็จะใส่พริกแกงลงไปค่ะ พริกแกงถุงละสิบบาทนะคะ สองถุงค่ะ อันนี้ทำง่ายๆนะคะ เราไม่มีสูตรตายตัวค่ะ เราก็กะกะเอานะคะ อ่า ขั้นตอนต่อไป ยายก็จะใส่ อ่า ไข่ค่ะ ตอกไข่ใส่ลงไปสองใบนะคะ นี่ค่ะ แล้วนี่เป็นซอสปรุงรสนะคะ เหยาะไปสักหน่อยค่ะ แล้วก็จะเป็นซีอิ๊วขาวนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยน้ำปลาค่ะ น้ำปลา อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวค่ะ อันนี้ก็เป็นรสดีค่ะ สักครึ่งช้อนค่ะ เราไม่มีสูตรตายตัวค่ะ อันนี้เป็นผงอร่อยนะคะ ขาดไม่ได้ค่ะ ก็คือผงอร่อยค่ะ ถ้าขาดนี่ไม่อร่อยเลยนะคะ <laughs> อันนี้เป็นน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายเราก็เหยาะให้พอมีรสชาติ ปลาแล่มปลาแล่มหน่อยค่ะ สักช้อนหนึ่งค่ะ เราก็กะเอานะคะ เราไม่มีสูตรตายตัวค่ะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ค่ะ <laughs> สำหรับสูตรยายเฟื่องนะคะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ค่ะ กะกะเอาค่ะ เราก็ดูปริมาณที่เราปลาที่เรามาเราก็กะกะเอาค่ะ นี่เราก็ทำการหมักขยำขยำให้เข้ากันแล้วค่ะ อันนี้ยายทำส่วนมากนะคะ ถ้ายายทำส่วนน้อยยายก็จะเอาครกโขกค่ะ ใส่ไปในครกแล้วก็โขกเยาะเยาะเยาะลงไปค่ะ ให้เข้ากันนะคะ อันนี้ยายทำส่วนมากค่ะ โขกไม่ไหว ก็เลยได้เอามาขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันในกะละมังค่ะ ขั้นตอนต่อไปยายก็จะใส่ถั่วที่เราหั่นไว้ค่ะ ถั่วที่เราซอย แล้วก็ใบมะกรูดจะใส่ลงไปเลย หอมๆจ้า อันนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ ให้เข้าเนื้อเข้าหนังให้เนื้อฟูค่ะ วันนี้ได้น้อย พอดีขายปลาสดไปมั่ง แล้วก็เอาใส่เกลือมั่ง เอาทำปลาเด็ดเดียวค่ะ วันนี้ยายได้น้อย ปกติยายจะทำทิ้งเจ็ดกิโล แล้วก็โทษเอาไปขายตามหมู่บ้านนี่แหละค่ะ ขายดีค่ะทุกคน อันนี้ยายทำการหมัก แล้วก็โทษเอาไปขายตามหมู่บ้านนี่แหละค่ะ
จะทำการทอดแล้วนะคะทุกคน
ขายดีค่ะทุกคน
บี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 จ้ะ บี้ ให้แบนๆนะคะ นี่ อันนี้เราบดละเอียดยิบแล้วนะคะอาจจะไม่เท่ากันนะคะ บางอันก็เล็ก บางอันก็ใหญ่ เราปั้นด้วยมือค่ะต้องรีบกลับนะคะ เดี๋ยวไหม้ค่ะ ปลาทอดมันยายเฟื่องเริ่มแล้วนะคะ ใครจะรับประทาน สั่งได้เลยค่ะ รับรองค่ะ อร่อย ลูกค้าสั่งแล้วสั่งอีก คนที่เคยกินก็จะสั่ง กินประจำค่ะ ทอดให้เหลืองสุก แผ่นเบ้อเร่อ <laughs>
ยังไม่หลับเลย มาและจ้า มาและจ้า เด็กช่วยทอดมาแล้วจ้า
กินอะไรเข้าไปไม่หลับไม่นอนนะน้องปัน
อดีตดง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 
หืม
อดีตดงดง
กินอะไรเข้าไป ไม่หลับไม่นอน
กินไม่ได้ครับ กินไม่ได้ เออ กินไม่ได้ นั่นใคร แน่ น้ำปลามาแล้วจ้ะ น้ำปลามาแล้ว
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แหม่มได้ปะ
อามัมมัมมัม
แหม่มไม่ได้แหม่มไม่ได้
มัม
เออ ถีบกูแล้ว
มัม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 
แหม่มไม่ได้แหม่มไม่ได้
เป็นไงคะ รสชาติ
กูด
กูด กูดดิลูก กูดดิ กูด
กินไม่ได้
กูดก่อน กูด กูด
เผ็ดเผ็ด เผ็ด
ผ่านไหมคะ ฝนมามืดแล้วค่ะทุกคน ต้องรีบโทษ ถุงเงิน ไปเลย
มันลงเม็ดยังวะแม่
ไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้มันลงเม็ดเออ